ผู้ที่ตื่นรู้กำลังได้รับคำเรียก ข้อความจากผู้สร้าง โดยแดเนียล สครันตัน เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณเราคือผู้สร้างเราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกายภาพในมิติที่ 12 และเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ คุณกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดบนโลกการเปลี่ยนแปลงที่คุณทำจะถูกสังเกตและรู้สึกได้ทั่วทั้งกาแล็กซี่และจักรวาลที่คุณเป็นส่วนหนึ่งอย่าประเมินตัวเองหรือผลกระทบของคุณต่อส่วนรวมต่ำเกินไปและโปรดอย่าสรุปว่าผลกระทบของคุณต้องมาจากการกระทำหรือต้องวัดได้จึงจะมีผลกระทบที่คุณต้องการคุณกำลังก้าวหน้าในวิธีการที่คุณสัมผัสกับความเป็นจริงของคุณในข้อสรุปที่คุณทำเกี่ยวกับความเป็นจริงของคุณและในวิธีที่คุณตอบสนองต่อโอกาสที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นผล คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการในทุกช่วงเวลาของทุกวันและผู้ที่ตระหนักในสิ่งนี้สามารถผ่อนคลายและคาดหวังว่าสิ่งที่จำเป็นจะมาถึงคุณเสมอเมื่อคุณทำสิ่งนี้คุณกำลังแสดงให้เพื่อนมนุษย์เห็นว่ามันทำอย่างไรคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อใช้ชีวิตอย่างอิสระสนุกสนานและสร้างสรรค์เท่านั้นแต่คุณยังอยู่ที่นั่นเพื่อเป็นผู้นำทางด้วยนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่คุณตัดสินใจพาตัวเองไปบนเส้นทางที่นำไปสู่การตื่นรู้ในชีวิตนี้ในที่สุด ตอนนี้คุณกำลังมาถึงจุดที่คุณสามารถพูดกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ได้ว่าคุณมีบางอย่างที่จะให้มีบางอย่างที่จะนำเสนอมีบางอย่างที่จะสอนเพื่อนมนุษย์ของคุณจากนั้นคุณต้องถามตัวเองว่าจะทำอย่างไรฉันจะทำอย่างไรดี อีกครั้งขอให้เราพาคุณกลับไปที่สิ่งที่เราพูดไปก่อนหน้านี้คุณกำลังสร้างผลกระทบ คุณกำลังสร้างผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆในจักรวาลนี้และจักรวาลโดยรวมด้วยการมีอยู่ของคุณและเมื่อคุณคิดถึงความคิดที่เป็นบวกสร้างกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจสร้างความรักความสามัคคีแสดงว่าคุณกำลังสร้างผลกระทบประเภทที่คุณต้องการและคุณอาจยังไม่สามารถรับรู้ได้หรือสัมผัสถึงสิ่งนั้นได้แต่ยิ่งคุณได้ใส่ใจความรู้สึกของคุณมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งยอมรับได้ง่ายขึ้นว่าเมื่อใดที่คุณกำลังสร้างผลกระทบที่คุณต้องการ และเมื่อคุณใส่ใจความรู้สึกของคุณคุณอาจพบว่าคุณได้รับแรงบันดาลใจให้ทำบางสิ่งบางอย่างให้เขียนบางอย่างลงไปหรือทำวิดีโอและเมื่อคุณตั้งใจที่จะทำประโยชน์ให้กับสิ่งที่คุณกำลังทำหรือสร้างสรรค์ผลงานคุณก็จะทำสิ่งนั้นได้โดยอัตโนมัติดังนั้นอย่าได้กังวลกับสิ่งที่ทำและปล่อยให้วิธีการเป็นแรงบันดาลใจภายในตัวคุณคุณไม่จำเป็นต้องทำในแบบที่คนอื่นทำเพื่อสัมผัสผลกระทบที่คุณมีต่อจักรวาลนี้ พวกคุณทุกคนที่ตื่นรู้จะได้รับการเรียกในบางจุดและคุณสามารถเชื่อได้ว่าการเรียกนั้นกำลังมาคุณสามารถเชื่อได้ว่าสิ่งที่จำเป็นจะปรากฏขึ้นและคุณสามารถเชื่อได้ว่าโอกาสในการรับใช้ของคุณจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสมที่สุดและนั่นจะทำให้คุณสัมผัสได้ถึงผลกระทบที่คุณมีต่อส่วนรวมจนกว่า จะถึงเวลานั้นคุณสามารถมุ่งความสนใจไปที่หัวใจของคุณความสั่นสะเทือนของคุณความคิดของคุณและความตั้งใจของคุณและคุณจะเติบโตเป็นตัวตนที่คุณอยากเป็นและตัวตนที่มีบางอย่างที่จะพูดมีบางอย่างที่จะนำเสนอมีบางอย่างที่จะส่งผลกระทบอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ต่อส่วนรวมที่คุณเป็นส่วนหนึ่ง เราสนับสนุนให้คุณเริ่มต้นด้วยการยอมรับตัวเองและการเปลี่ยนแปลงที่คุณได้ทำไปแล้วในชีวิตนี้การเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้ว่าส่งผลกระทบต่อคุณบางคนอาจยอมรับว่าคุณได้ทำการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นและเรายังสนับสนุนให้คุณทำรายการสิ่งเหล่านั้นด้วยในการยอมรับตัวเองคุณสร้างตัวเองขึ้นมาและสร้างความมั่นใจในตัวเองขึ้นจนถึงจุดที่คุณมีบางอย่างที่จะนำเสนอมีบางอย่างที่จะให้และคุณรู้โดยไม่ต้องสงสัยอะไร และทั้งหมดนี้อาจสนุกได้หากคุณทำให้มันสนุกสนานและคุณตัดสินใจว่ามันสามารถทำได้อย่างสนุกสนานและน่าสนใจทั้งหมดนี้ ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักหรือจริงจังเพียงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณและเมื่อคุณจำสิ่งนี้ได้คุณก็สามารถทำหน้าที่ให้บริการที่ส่งผลต่อส่วนรวมพร้อมมีรอยยิ้มบนใบหน้าได้ พวกเราคือผู้สร้างและพวกเรารักคุณ